ครับก็สวัสดี ทุกๆคนนะครับ ผมสมจิตเอี่ยมโอภาสครับ ก็วันนี้ก็มา รีวิวแสงนะครับ เป็น convoy M21B นะครับ convoy M21B นะครับทำปุ่มกดท้ายสเตนเลสนะครับ ไฟท้ายสีฟ้านะครับ หลอด SST 40 D Dome นะครับ หลอดนี้จะ ให้แสงที่พุ่งนะครับ แสงที่ได้จะไม่ขาวมากนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 5,500 ถึง 5,700K นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิป แสงว่าเป็นไงนะครับ ครับก็นี่นะครับไฟฉายของเรา M21B นะ ก็ แสงที่ผมเปิดนี่เป็น โหมด ธรรมดาอยู่นะครับ นี่โหมดธรรมดา มีหมามาเดินนะครับเลยมีขี้ฝุ่นเป็นเม็ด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 เนี่ย เมื่อไหร่มันจะหายอะคราวนี้อากาศมันแห้งด้วย ขี้ฝุ่นมันขึ้นง่ายนะครับ ก็ ถ่ายก่อนแล้วกันก็ประมาณนี้ครับ อันนี้แสงธรรมดานะครับ นี่เป็นเทอร์โบ นี่เป็นสโตบนะครับ นี่ธรรมดาครับ เอ้ยอันนี้เทอร์โบนะครับ แสงเทอร์โบ หมาเห่าครับ ผมจะปล่อยหมาผมมาฆ่ามันนะครับ เดี๋ยวก่อนขอถ่ายคลิปเสร็จก่อน ครับก็ขอจบงานถ่ายคลิปเท่านี้แล้วกันครับหมาเห่าเยอะนะ สวัสดีครับ